สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มแพะพี่สงค์จ้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้าถุงเงินครับเขาป่วยนะครับเดี๋ยวไปดูตามไปดูผมไปดูเลยนะครับผม นี่ครับคือเจ้าถุงเงินนะครับ แพะแม่ลูกอ่อนนะครับเพิ่งคลอดลูกออกมานะครับที่ ผมจับแยกนะครับ นี่ครับจับแยกออกจากฝูงเนื่องจาก ขาอ่อนแรงนะครับแพะขาอ่อนแรงนะครับ แพะขาอ่อนแรงก็เกิดจาก ภาวะคีโตซิสนะครับหรือว่าการใช้พลังงานนะครับมากกว่าที่ได้รับนะครับก็คือ เอาใช้มากกว่าที่แพะได้รับพลังงานนะครับ อาจจะเกิดจากการให้นมลูกนะครับในการขาดหรือขาดแคลเซียมนะครับนี่ครับ ทำให้ขาอ่อนแรงนะครับตอนนี้ผมก็ จับแยกขุนนะครับ เพื่อที่ จะไม่ให้เดินมากเกินไปนะครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ นี่ครับคือเจ้าถุงเงินนะครับเพิ่งคลอดลูกมานะครับ ออกลูกแฝดสองตัวนะครับ พอคลอดออกมาเสร็จแล้วก็ ให้นมลูกนะครับเขาจะเป็นแพะที่ให้นมลูกดีมากนะครับ พออยู่ได้ไม่กี่วันก็เกิดอาการภาวะนะครับขาอ่อนแรงนะครับตรงนี้ครับ ถึงจับแยกนะครับอันนี้ฮะ นี่นะครับเจ้าถุงเงินนะครับ ผมก็เลยจับแยก คอกแยกให้นะครับ ไม่งั้นก็เขาก็จะเดินนะครับเห็นอย่างนี้นะครับเขาจะเดินทั้งวันเลย แล้วก็ค่อนข้างจะ เป็นแพะที่ นั่นนะครับชอบชนตัวอื่นนะครับเห็นขาไม่ดีเองนะครับ เขาจะชนตัวอื่นนะครับก็เลยจับแยกเลยนะครับจับแยกมาขุนต่างหากนะครับ แล้วก็ฉีดยาให้นะครับรักษาก่อนนะครับตอนนี้ สำหรับเจ้าถุงเงินครับ นี่นะฮะ นี่นะครับดูลูกเจ้าถุงเงินนะครับสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับลูกเจ้าถุงเงินนะครับเขาจะกินนมแม่ที่ เป็นกินนมแม่ตลอดเลยนะครับ ทำให้ แม่ขาดแคลเซียมนะครับ ปกติจะไม่ได้ขังลูกไว้นะครับเพราะว่านี่ครับลูกเขาจะเข้ามาข้างล่างเนี่ย นี่มันจะมีที่ลอดออกมานะครับเวลาหิวนมก็จะเข้ามานะครับไม่งั้นเขาจะกินนมทั้งวันนะครับถ้า ออกไปข้างนอกนะครับ เนี่ยส่วนในสองส่วนในตัวดำๆสองตัวนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เข้ามาในคอกเพื่อมากินกระถินกินอาหารนะครับ ก็จะจับแยกนะครับก็ทำอาหารไว้ให้ต่างหากนะครับ เป็นพวกข้าวโพดหมัก กระถินบดแล้วก็ ผิวถั่วเหลืองนะครับแล้วก็หัวอาหารนะครับรวมถึงกระถินด้วยนะครับตอนนี้ครับมีฟางนะ นี่ครับเจ้าถุงเงินนะครับ นี่นะครับให้ลูกมาหลายรุ่นแล้วนะครับถุงเงินครับเลี้ยงลูกดีมากเลยนะครับ ค่อนข้างจะให้ลูกกินนมดีนะครับไม่เคยหนีลูกนะครับอันนี้นะฮะ นี่ฮะเจ้าถุงเงินนะครับ ขาก็ ตอนที่แรกๆนะครับหนักกว่านี้นะครับอันนี้ค่อนข้างจะเป็นปกติแล้วแต่ก็ยัง นะครับยังต้องเดินยังมีเป๋ๆนิดนึงนะครับขา ถุงเงินนะฮะ นี่นะครับมองฮะ กล้อง ที่แรกๆโซกว่านี้มากเลยนะครับ ผอม เห็นแต่ กระดูกนะครับอันนี้เริ่มจะ ปกติแล้วนะครับอันนี้ฮะ นี่นะครับลูกนะครับ ดูลูกแต่ละตัวนะครับ อ้วนปุ๊บเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่ นี่อีกตัวหนึ่งนะลูกเขาครับ นี่ นี่นะฮะ ไม่ดูนะครับเจ้าถุงเงินไม่ดูครับ อ่านี่ลูกเขานะฮะ ลูกเจ้าถุงเงินนะครับ นี่ มองกล้องใหญ่เลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะหายเป็นปกติแล้วนะครับเจ้าถุงเงินนะครับ เพราะว่า เอามาขังไว้ก็น่าจะได้ประมาณสัก สี่ห้าวันแล้วนะครับตั้งแต่มาขังนะครับ ก็ฉีดยานะครับฉีดยาให้แล้วก็มาขังไว้นะครับ นะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม